ไม่ไปดูจอก็พังมันซะตรงนั้นเลยเอาให้มันพังไปเลยทางด้านของเอดิสันคาวานี่เมื่อคืนเดือดจัดเลยนะครับพังจอมอนิเตอร์ VAR เพียบนะครับเดินเข้าอุโมงค์มาแท้ๆนั้นเหลือไปเห็นก็ผลักเลยผลักให้มันล้มไปเลยนะไม่พอใจคำตัดสินของผู้ตัดสินครับที่ทำให้ตกรอบเมื่อคืนนี้ผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวเอาให้ดูในช่วงท้ายแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้อุรุกวัยตกรอบแล้วนะครับทั้งๆที่เอาชนะกาหน้าได้ สองศูนย์ แต่สุดท้ายก็ไม่เพียงพอนะเพราะว่าเกาหลีใต้ครับช็อกโลกพลิกชนะโปรตุเกส สองหนึ่ง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้เกาหลีใต้เข้ารอบแทนนะครับเป็นที่สองของสายส่วนโปรตุเกสยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับ แล้วหลังจบเกมครับเอดิสันคาวานี่เนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจคำตัดสินของเดนิเอลซีเบิร์ตนะครับพยายามเข้าไปประท้วงทั้งๆที่ตนเองเนี่ยไม่ได้จุดโทษผมไม่ได้ได้ยังไงล่ะเสียประโยชน์จากการตัดสินอยู่หลายจังหวะนะครับไม่เห็นอกเห็นใจไม่พอใจคำตัดสินด้วยนะ และอารมณ์ที่มันเดือดแบบนี้เนี่ยถูกจับภาพได้ครับขณะที่เอดิสันคาวานี่กำลังเดินเข้าอุโมงค์ไปและเหลือไปเห็นจอมอนิเตอร์ไว้เช็ค VAR แหละก็เลยระบายอารมณ์นะผลักจอล้มคว่ำไปดื้อๆเลยนะโอ้โหปั้งเนี่ยดังแบบนั้นเหมือนกันนะเหมือนลูกากูเมื่อวันนี้แล้วก็ทำกลางความงงๆเลยของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นว่ามึงทำอะไรวะทำแบบนี้ทำไมนะก็ยืนมองกันแบบงงๆนะและนอกจากเอดิสันคาวานี่ที่แสดงออกชัดเจนแล้วว่าผิดหวังนะลุยส์ซัวเรสเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับซัวเรสเองก็เอาเสื้อปิดหน้าแล้วร้องไห้ออกมาอย่างหนักนะเพราะนี่อาจจะหมายถึงแมตช์สุดท้ายของเขาในฟุตบอลโลกแล้วก็เป็นได้นะครับ เมื่อคืนนี้อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นใจพวกเขาเลยนะครับโอ้เสียประโยชน์หลายจังหวะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะไม่ได้ดังใจเลยนะครับร้องไห้กันเป็นแถวสำหรับอุรุกวัยเมื่อคืนนี้ บรอนเบเด้ถึงกับก้มหน้าเลยนะครับดาวินนูเยสนะครับไม่เป็นใจหมดเลยนะครับไปดูคลิปกันหน่อยแล้วกันนะครับ